เป็นจะได้ดีใจว่าซื้อข้าวมาให้มื้อนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะดีใจทำได
ดีใจเลย
ดีใจดีรอนี่
เลย
ไปจังว่าลืมบ่จ้านี่ ฮะ
ลืม
เข้าไปว่าถามดู ฮะว่า
ไปหาซี่เลยกะบ่เคยอยู่เฮือน
อ๋อบ่ค่อยได้อยู่เฮือนมีแต่ไปก็ไป
เลย
กะระวังน้ำเด้อไปขึ้นต้นไม้ต้นตอกกะเด้อ
แนมเบิ่งต่อเต้น
ย่านใดมันตอดนี่ตกคงไม่บ่คุ้มเลยห่ำเอ้ย
เชื่อนี่แหละไปหาชีมื้อวานนี่ ต่อไหล
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนกายินดีต้อนรับทานเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามาพบมาพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็เดินทางมาที่บ้านของน้องทินคือเก่าพ่อน้อยเนาะกาคือเมื่อวานนี้ทางบ่าวแสนก็ได้เข้ามาเทื่อนึงแล้วเนาะแต่ว่าทางน้องทินเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะกาคือมื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ได้เมื่อวานนี้ทางบ่าวแสนนะได้บอกฝากความไว้กับทางชาวบ้านเพิ่นเนาะว่าให้น้องทินเพิ่นอยู่เฮือนในมื้อนี้เนาะก็คือตอนนี้น้องทินเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาสบายดีน้องทินเพิ่นก่อนพ่อน้อยเนาะโดย สบายดีน้องทิน
สบายดี
โดยสบายดีโอ้ยเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่เด้อสบายดีสบายดี
สบายดี
ใส่ไมค์ก่อนเด้อ เมื่อวานนี้เจ้าไปใช้หามวานนี่
ไปหากิซี่
ไปหากิซี่
โดย
โอ้ไปหากิซี่อยู่ไสน่ะ
อยู่ ข้างบ้านนี่แหละ
อยู่ข้างบ้านไกลบ่จะไปนะ
ไกล
ไกล
เดินน้ำเกียง
เดินน้ำเกี้ยงหลายๆบ่
ได้
หลายๆอยู่เนาะ ก็คือมื้อนี้ทางบ่แสนก็ได้เอาข้าวมามอบให้กับน้องทินเพิ่นนั่นแหละเพราะเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะเพิ่นก็ชื่อว่าแม่ยายกูดเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณแม่ยายกูดหลายหลายเด้อเนาะที่ยังเป็นห่วงเป็นใยกับครอบครัวของน้องทินเพิ่นอยู่เนาะก็ เมื่อกี้นี้ทางแม่ยายกูดเพิ่นก็เนื่องจากเพิ่นเงียบไปโดนเติบก็คือ แม่ยายกูดนั่นเพิ่นก็ เพิ่นติดโรคโควิดเนาะเพิ่นก็ได้เงียบไปโดนเติบแล้วเนาะก็คือตอนนี้เพิ่นก็ได้ดีเซาแล้วเนาะก็ทางแม่เพิ่นก็ได้ให้ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้ซื้อข้าวมามอบให้กับทางน้องทินอีกเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณแม่ยายกูดหลายหลายเด้อเนาะที่ยังเป็นห่วงเป็นใยกับทางน้องทินเพิ่นอยู่เนาะก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็บ่ให้มาใกล้มาทัดเด้อบัดนี้เนาะสาธุเนาะก็โอเคจังไดก็เฮาสิได้ นำสิ่งของเนาะขึ้นไปเมียนกับทางเฮือนของเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือน้องทินเพิ่นตอนนี้ก็สิให้เพิ่นหิ้วของช่วยเนาะหิ้วเครื่องช่วยน้องทินแต่ว่าใช้น้องทินย่อเข่านี่บ่ย่อได้บ่เนาะนี่ บ่ได้บ่ก็บ่ได้ก็ให้อ้ายเจ้าไปนำมาเนาะ อ้ายเจ้าชื่อว่าจังไดก็
ชื่ออวิน
เอิ้นเพิ่นว่าแบกเข่าอยู่
เล็กได้นะวิน
เอ้า
บ่ได้
สร้างว่าแต่เนาะบาทนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาเข่ามาให้เพิ่นว่าแบกบ่ได้ว่าซั่นเนาะ โอ้คือเป็นจังซั่นแต่บาดนี้เพิ่นจะคือตัวบ่ใหญ่นึงครับ
จัก
แสดงว่าสิมุมบ่แซงคือเก่าบ่นี่เนาะ
เอามือวันนี้
สิเอาเมื่อบ่
แม่นๆ
เนาะบ่ต้องให้เพิ่นดอกเนาะว่าจิต
ให้ได้แบบนี้เด้
โอ้
สิให้เอาเมื่อคืนอีก
สิเอาเมื่อคืนบ่หำ
เลย
โอ้บ่ได้แล้วบัดนี้เนาะว่าซื้อข้าวมาให้ว่าย่อบ่ให้เพิ่นว่า ก็โอ้บ่จักความสิเว้าเพิ่นเนาะเนาะว่าแสนก็ได้ เนาะพ่อเจ้าได้จาม
พอเคยไปเอางู
ไปเอาหยังเกาะ
งู
เอางู
โดย
งูอย่างเนาะบาดนี้
จัก
โดยเนาะเอาสบายดีบ่ต้ากันเนาะโดย
สบายดีพ่อพี่น้อง
โอ้บ่ต้าคือรอใช่มื้อนี้เนาะ
รอบ่โอ้ยขอบใจว่าเสียได้ละ
บ่แม่นนี่บ่ว่าแซ่บ่ได้
เฮ้ยมีแนวซื้อให้มาใช้จะบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
สงสัยเลยเบิ่งสงสัยเนี่ยเห็นชอบเข้าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
เนาะย่านเดี๋ยวว่าจะ โอ้เนาะ
เนาะ
บ่ต้า
ฮะ
เพิ่นว่าให้อ้ายว่าสิบอกให้อ้ายเพิ่นมาอันย่อเขาเพิ่นว่าย่อบ่ได้ว่าซั่นเนาะ
โอ
ก็มีแต่สิเอาเมื่อแล้วบัดนี้เนาะเพิ่นย่อบ่ได้
้ เอาเมื่อเนาะจังซั่นก็เว้ยเบิ่งจ้ะเนาะ
โอ้ ฮะ
เดี๋ยวให้บ่แสนโชว์สีมือนี่
เบิ่งอ่ะเดี๋ยวบ่แซน
โชว์สีมือมึงดูบ่แสน
หามเจ้าถืออันนี้เด้อหามเด้อถือได้บ่ โอ้น้องทินเนาะ
ขนมนี่คักอยู่เนาะขนม บ่แสนสิยอผู้เดียวบ่หาคันยอผู้เดียวเดี๋ยวบ่ได้สิอยู่เนาะ
เฮ้ย <laughs> ยังให้เพิ่นก่อนเนาะโอ้ อึ๊บปาโต โอ้หนักอยู่ได้บ่พี่น้องเนาะ <laughs>
ระวังเดี๋ยวฮักเด้อ
เออ
ไปจับแจ้งเอาเนาะ
เนาะขอบคุณขอบใจว่าจิตได้ว่าจิตเนาะโดย เป็นมือกล้องให้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเอาครับ
น้ำนี่ใส่เนาะเอาน้ำ
น้ำเนาะโอ้ย
โอ้น้ำยังอยู่เนาะยังบ่ทันเบิดบ่ ไข่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ไข่น้ำ พอพากันเฮ็ดหยังเอ้ยเฮือนคือหกแท้นี่ ฮะ มันเป็นแบบนี้บ่หรือว่าไดๆนี่
เป็นแนวนี้แหละ
มันเป็นอันนี้บ่
เลย
ฮะ
น้ำ
น้ำบ่
โอ้ขาดไปแล้ว
ขาดแล้วเนาะ <laughs> ซื้อน้ำใหม่เป็นพร้อมบ่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ให้ประตูเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
เลย
พอเจ้าบ่เฮ็ดนี่ครับ
เลย
ไข่ทางไหนนี่นะ
ให้ทางนั้นแหละ
ยังคือเข้าไปยังเข้าไปรีบ่เนี่ยรียังอันนี้ เนาะปูตัวพวกใหญ่ยังคือเบรกข้าวสารบ่ได้อันนี้ เนาะ
นอนแห้ง
อย่างนอนแห้งไปใช่ไหมจังหวะอย่างนอนแห้งน่ะ
มาติดกันขี้
อ๋อแต่การเขียดบ่ โอ้จังเฮือนจังมือ เป็นจังปางเนาะบัดนี้เนาะ โดย อ๋อเพิ่นมาแต่การเขียดบ่ครับ
เลย
โดยเนาะ ใช้จกเครื่องของเอาเบิ่งดูเดี๋ยวว่าสิแนะนำเครื่องก่อน แล้วมีหยังนำแน่เนาะ แกะออกมาบ่ได้เด้อ
มือหมอผล
จะเป็นเครื่องครัวอะไรมั้งเนาะไว้เนาะที่ว่าแสนซื้อมาในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเครื่องออกมาให้กับทางพ่อพี่น้องเบิ่งนำกันก่อนเนาะว่ามีหยังนำแหน่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ได้เอาเครื่องของเนาะออกมาเป็นที่ห้อยพ่อพี่น้องเนาะก็มี หลายอย่างอยู่เนาะที่
เดี๋ยวเด้อ มาตา
เอาเนาะ พอเพิ่นมาได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อสบายดีอ้ายสบายดี โอ้มาแต่ไสนี่
มาตามน้ำ
มาแต่อาบน้ำ โอ้มาแต่อาบน้ำอยู่ไสเนาะอาบน้ำอยู่ไสนี่
ถ่ายไปเลย
มาแต่อาบน้ำอยู่พายพู ใส่หมวกกระลุมเสือก่อนเด้อ มาแต่อาบน้ำอยู่พายพู แล้วมีน้ำอาบบ่ใส่บ่ได้เนาะบัดนี้
เอามันหักมันหักมันแล้วก็
ใช้งานบ่ได้เด้อเนาะหำ
โดย
เอาไม้แลกใส่ท่อไม้หักเชียวไม่พอ้
โอ เนาะใช้งานบ่ได้ใช้ได้จักมื้อก็หำที่ว่าตั้งแต่บ่าวทางให้น่ะ
หลายมือเนาะ
ได้บ่อาทิตย์หนึง
ฮอน
ฮอดอาทิตย์หนึง
โดย
ได้
ผู้ใดเฮ็ดฮักเจ้าบ่เฮ็ดฮักน่ะ
นี่
โอ้บ่ยอมท่าใดให้มันฮักครับ
เพราะว่ายุ่งค่อยๆเขาก็ยุ่งค่อย
เพราะว่ามันฮักแล้วเพิ่นเอาไม้เอาหยังไปป้อนลงไปแล้วไม้ก็ฮักคาหันแม่นบ่
โดย
โดยเนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวก็ซื้อเนาะซื้ออันเป็นมาม่าปลากระป๋องเนาะปลากระป๋อง2แพ็คเกลือพร้อมบ่หน่อยก็เป็นขนมนมเนยเนาะแล้วก็เกลือเป็นนัวที่ว่าแสนซื้อมาในมื้อนี้นี่เนาะ เป็นน้ำเป็นหยังน้ำปูน้ำปลาเนาะที่ว่าแสนซื้อมา ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเงินของอัน แม่ยายกูดนะครับเด้อผู้ที่เอ็นไว้ที่เฮือนชาติกับทางเจ้านี่แหละเด้อจังใดก็ให้เจ้าอัน
โดย
วานนี่กับมาที่วาน
ขอบคุญขอบคุณเนาะอวยพรให้เพิ่นได้เด้อหำเด้อ
โดย
ในการจำนวนเงิน100,000เนาะเราก็จะให้กับทาง น้องทินเพิ่นเก็บไว้เนาะเก็บไว้สิอยู่สิกินน้ำเด้อ
โดยชา
100,000เนาะ เออ หาให้เจ้าขอบคุญขอบคุณอวยพรให้ครับแม่ยายกูดเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
บุญกูเพิ่มมีกุลให้อยู่ดีมีแห้งให้เจ็บให้ไข้ ให้ร่ำให้รวย
โดย เนาะ
สาธุ
โดยอ๋อเมื่อวานนี้เจ้าไปหากิซี่บ่
โดย
ไล่จากโลกี่ซี่น่ะ
ได้4 โล
ได้4 โล
โดย
เจ้าเอาไปขายได้บ่
ขายแล้ว
ขายได้
โดย
ได้จากพันเนาะ
ได้60
ได้60
โดย
ได้เงินแล้วจะเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
ชื่อเขา
ซื้อข้าว
โดย
ซื้อแล้วบ่
ชื่อแล้ว
ได้จากโล
พอค่อยไปชื่อ
เอาพอเจ้าไปซื้อบ่
โลนึง
ได้จากโลอ้าย
โลนึง
ได้โลนึง โอ้คือได้น้อยแท้
จักแล
โอ้
ชื่อเก่งบ้าน
โดยช่วงว่าประมาณน่ะเจ้า กินข้าวอยู่ไสจ้ะ
หาเอาหากี่ชี่เลย
ฮะ
อยู่ที่เลยคือ
โอ้หากิซี่มาขายแล้วก็ไปซื้อกิน
โดย
มื้อต่อมื้อบ่หรือว่าใดๆเนาะนี่
โดย
หาแล้วถือกลางบ้านเลยถือกลางบ้านเอง
อ่า
ในตลอดหัว
โดย เนาะก็บ่ได้เข้ามาแต่โลนเนาะประมาณเดือนปลายแล้วพี่น้องเอ้ยที่บ่แซนบ่ได้เข้ามา มื้อนี้เฮาก็ซื้อข้าวมาให้กับน้องทินเพิ่นก็คือสิกินได้ล้นเติบอยู่ดอกเนาะบัดนี้
เลย
<laughs> โอ้เนาะมาไอ้วันนี้กับผมยาวเลยเนาะ
เลย ยังบ่ทันตัด
กินฮอดว่าอยู่บ่บ่ได้มาดนนี่กะ ฮะ
ลืมเลย
ลืมเลย
เลย
โอ้สร้างว่าแต่เนาะบาดนี้ โอ้สนามว่าบ่มาหรอกซะนี่ลืมเนาะอันนี้ <laughs> คือลืมไว้แท้
จักแล
ฮะ
จัก
ลืมว่ามีคนเคยมาช่วยเหลือเลยบ่นี่
ว่า พ่อว่าคนแล้วมาช่วยเรือ
โดย
เลย
<laughs> เพิ่นว่าลืมเนาะโอ้ยเนาะเอ้ย ไปหาซุมื้อบ่ขี้ซีนะครับ
ไปเอาผลฮะ
เลย
ไปหาซุมื้อเนาะ
ก็มาชั่วโมงบ่มีแนวกิน
ถ้าบ่หาก็บ่ได้ข้าวกินเนาะ
เลย
เพิ่นก็ไปหาขี้ซีพอได้อันว่า มาเพิ่นเนาะพอได้ ไปขายแล้วก็ซื้อข้าวกินเนาะ
เลย
โอ้ โดยทางอ้ายจะบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่ซุมื้อนี้
บ่ได้จ้ะ มีไทยก็ซี่กันแหละกูมือ
มีแต่ไปหาขี้ซี โดย
มีหายังกิน บ่หาก็ซี่เขากินก็บ่มี
มื้อนี้บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าทาง
บ่ได้ไปนะ
เลย
เจ้าบอกเมียนกัน
<laughs> ให้บอกเจ้า
ในบ้านนั่นแหละคนในบ้าน
คนในบ้านบ่ แม่นอยู่เพราะว่าทางว่าแสงทางครัวมันแม่นเนาะ
เออจะไปเช่าพุ่นจะไปเช่าพุ่นจะไป
ตอนแรกว่าสิไปเตรียมตัวสิไปแล้ว
ไป
มีคนมาบอกว่าทางว่าแสนสิเข้ามาดีใจใช่บ่
เออ
ดีใจ
ดีใจบ่
เอ้ย
โอ้คงได้กินข้าวแล้วมื้อนี้เนาะว่ะ <laughs>
เลย เช้านี้กินข้าวเจ้า
ได้กินข้าวเจ้า
เลย
ข้าวเจ้ามาใช่ครับ
เอาแต่เฮือนหยา
ไปเฮือนยาเฮือนยาเจ้าผู้
เลย เลยในเฮือนหยา
บ่ได้ไปหารับจ้างรับไร่รับนาบ่ช่วงนี้
บ่
บ่ได้ไป
พอค่อย เลย
บ่ได้มีผู้รับจ้างบ่หรืออันผู้จ้างบ่
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่ คือบ่ไปดำนาแบบหารับจ้างเอาเงินสิ
ยังบ่ได้ไป ยังหาข้าวกินในเฮือนมันถึงไปได้ข้าวกินในเฮือนถึงไป
โอ้
ไปรับจ้างเฮือนมีข้าวในเฮือนยังกิน
ว่าสิไปหารับจ้างก็บ่มีข้าวบัดนี้เลยบ่ได้ไปเนาะ
ข้าวในเฮือน เพื่อจะได้เงินไปให้จะได้เงินซื้อข้าวตัวแรง เอาช่วงเขาเลิกกู
โดย
พดแล้วมาน้ำมาพดแล้ว พดเลย ใส่รถ
ทางอันแม่ยายกูดเพิ่นก็คิด อีตนน้องทินเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเนาะก็เลยให้ทางว่าแสนซื้อข้าวมาให้เนาะเพราะว่าน้องทินนี่ก็คือกัน กับลูกกับหลานของเพิ่นน่ะนะเนาะ เพิ่นก็ อีตนสงสาร พริกเกลือเป็นนัวได้จะยังอยู่บ่
เนี่ยกระป๋องนี่กระป๋อง
ฮะ มายังอันนั้นน่ะ เกลือบ่คือเป็นนัว
นัว
โดย
เกลือเจ้าให้แหละเกลือเป็นนัวก็เจ้าให้แหละ
อ๋อยังอยู่เนาะ
เลย
ก็ถือว่ายังกินได้ล้นเติบอยู่ซะเนาะอันนี้เนาะ ฮะ มันยังอ่ะ อ๋อเกลือบ่ อ๋อเกลือออก <laughs> มันถุงแตกเนาะ เมื่อวานนี้บ่าวเข้ามาแล้วเข้ามาสิถ่าก็จักสิถ่าจักสิมายามใดเนาะ
เออ
บ่ถ่าแล้วอ่ะ
ค่ำจะเข้ามาวันนี้
ค่ำพุ่นบ่
ค่ำ
เลย
เออ ไปเบิดสามคนเลยบ่วานนี้
พูดพูด
หามแน่มากล้องพี่
ไกล ไกลนะมัน
เลยหาว่าชามเลย
อืม
มาหาว่าชาม
อ๋อไปหาเบิดสามคนเลย
เลยวันนี้กินข้าวกับต้อ
กินข้าวกับต่อ
เลย
โอ้ได้ต่อบ่
พอค่อยจูด
ปาจูดเอาใช้น่ะ
ต่อคอย จูเว้นเลยนะ
จูดกลางเว้นเลยโอ้บ่ยามมันตอดติ
ย่านนั่งตอน
ดิจานเลยมันไล่เฮามันเลยจังเห็น
<laughs> โอ
ไล่ยุ่งเรื่องไล่
้ เอ้าเอาต่อว่าเอากลางคืนบ่แม่นบ่เอาแต่เก่า
เว้นเลย คืนก็ได้เว้นก็ได้เอา
อืมเอากลางเว้นก็ได้กลางคืนก็ได้ เออเนาะ โดยเป็นจังได๋ใช่เรื่องการทำการเรียนเฮานะครับ
จักเลย
หืมบ่ได้เข้าเลยบ่
แต่คิด
ปุ่มที่ว่าซื้อมาให้เลยซะ
เขาเลิกเลย
เขาบอกว่า เขาเฮียนไงเพราะว่าอันในบ้านเขาเฮียนเขาจะมือ สำหรับเป็นครูผู้ ยาก
อืม
กูอยากสอนไปได้นะเขาอยากสอนไปได้ครู
แสดงว่า บ่ได้เข้าเลยเนาะโรงเรียนนี่เนาะ
เลย
เขาอยากสอนบ่ได้
ชุดที่ว่าซื้อมาให้เลยซะ
ว่าสิเข้าเลยแล้วเขาว่าปิดเลยก็ยา
ทางไหนปิดเนาะ
ทางเล็กเลย ทางนี้ก็ปิดเลยยามเฮ็ดนา
เดือนเก้ามันว่ามันจังสิเข้าอันนี้
เป็นเก่าแล้ว
เลย
จังไดก็อยากให้เจ้าไปโรงเรียนก่อนน่ะเว้ยเนาะ
เลย
เพราะว่าชุดก็เสื้อผ้าทางบ้านก็ซื้อมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เออเนี่ยปลา
เลย
ก็ยังบ่ได้นุ่งบ่ปึ้มเลยจ้ะ
ยังไม่ได้นุ่งเนาะ
ยัง
ปึ้มก็ยังเนาะ
เลย
อืม โดย
เฮาให้เอื้อยอ่านให้
ฮะ
เอื้อยอ่าน
เอื้อย
เลย
เอื้อยเจ้าอยู่ไสเอื้อยเจ้าน่ะ
เอื้อยเฮ็ดนา
เอื้อยเฮ็ดนา
เลย
เพิ่นเฮ็ดนาอยู่ไสเนาะ
น้ำมันยะอัง
อาแม่
แม่จะเฮานะ
โดย เอาเอื้อยเจ้าเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วบ่
มาแต่หงแล้ว
เพิ่นมาแต่โดนแหละ
มาก็บ่ได้มาเฮือน
ตะกี้น่ะเพิ่นเฮ็ดงานหยังก่อนแต่ก่อนน่ะ
จังเลย อยู่ ยังกู
อยู่เวียงได้บ่เพิ่นไปหาเงิน
สวรรค์
ได้
ได้ยังบ่ได้นะ เดือดได้บ่ฮอดเฮือนฮอดเฮือนยะบ่ได้เงินคำกันเลย
เนาะไว้เอ่ย
พอก็บ่ได้ฮอดพอก็ได้
ก็ถือว่ามาก็ยังคือเก่าเนาะ เรือนชานมันแป้งก็ยังคือเก่า
เออ
ปลูกผักปลูกหยังได้กินอยู่บ่ที่ว่าชวน
ตายมันนะ
ได้กิน
ตายมัน
ตายหมดเลย โอ้
ตาย
ได้กินได้มะเขือกับมะเขือ
ได้กินแต่บักทั่ว
น้ำท่วมมันน้ำท่วมมัน
เอ้าน้ำท่วมฝนตกแม่นบ่
ฝนตก ตายนะ
ก๊อกนี่ น้ำบาดาลเฮานี่คือใช้งานบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะต่อไป
ยังไม่ได้
นอกจากทางฮู้ใหม่บ่บัดนี้จังได้
ผู้เก่าก็ได้เคลมได้ผู้เก่า
ได้บ่
ได้พอได้พอได้
ตอนนั้นน่ะที่ว่าเซนบอกว่าให้
เขาได้
ทางสร้างเพิ่นมาให้มาเบิ่งให้น่ะเพิ่นว่าจังไดเนาะ เพิ่นว่าจังได
เฮ็ดบ่ได้เขาบอก
เขาว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เขาว่าคันเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดได้ เอาเด็กพุ่นเอาเด็กพุ่นต่างหากไอ้เขาบอกว่าเฮ็ดได้พุ่นตัวเก่าก็ได้
ต้องบุญฮู้ใหม่
ผู้ใหม่ได้กัน ตัวเก่าเขาบอกตัวเก่าสบายเก่า
อ้ายไปคิดได้ว่าตอนมันฮักมันเพน่ะ อันจังไปดึงขึ้นมา
เอาสิเอาไม้ต่อใส่ท่อนะ
โดย
สิเอาท่อดูตัวหักฮะ อยู่ลุมพวก เดี๋ยวพอดี ท่อหักเสียท่อ ปอนใช่ฮะ
อ๋อทอมันฮัก
หักนั่นแล้ว
เนาะ
ขึ้นมาได้เม็ดหนึ่งพีได้ไหมนะเม็ดหนึ่ง
ความเป็นจริงแล้วอันตัวที่เฮายุ่มมันบ่ฮักน่ะ ถ้าว่าตัวเฮายุ่มฮักเนาะเฮาต้องเขย่าตัวนั้นน่ะขึ้นมามันขึ้น
ฮะอันนั้นได้แล้วตัวนั้นตัว บักตัวใหญ่ฮะท่อใหญ่ฮะ
เท่าใหญ่
ท่อใหญ่ฮะ แป๊บนะ
โดย
ไม่รูดน้ำฮะ
กำลังสิสะดวกสบายมีน้ำมีในใช้สุดท้ายแล้วก็ บ่ได้คือเก่านะครับเนาะ
โดย
ใช้น้ำอยู่ใช้สายซุมื้อนี้กะ
แกงบ้านนั่นเลย
แกงบ้าน
ตรงน้ำพลบ่
เดี๋ยวกินน้ำพ่น
ตรงน้ำพลเนาะ โดย เนาะเดี๋ยวว่าเซนกสิพา พ่อแม่พี่น้องไป
เขาทางใหม่ทางมือนี้มือนี้ทางมือนี้ไปทางมือใหม่ทางมือนี้ไปทางมือใหม่
เบิ่ง เพิ่นก็บ่ทางให้แล้วบัดนี้พอเพิ่นทางให้เทื่อนึงแล้วเพิ่นก็อ้ายก็บ่รักษาไว้เนาะ ก็ใช้ น้ำสั่งเพราะว่าเพิ่นก็ทางให้เจ้าแล้วเจ้าบ่รักษาเพิ่นก็ เฮาก็ช่วยหยังบ่ได้แล้วบัดนี้นะอ้ายเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่า ใช้น้ำผงน้ำพลไปแหล้วเนาะ น้ำกินเฮาเอาใช้สามาใส่มากิน
เอาพ้นไป
โดย บ่ได้ว่าต่อล่ะครับ
หมดแล้วหมดแต่บ้านนี้
คือบ่จงไว้ว่ากินน้ำแน่
ให้ชื่อ
อ้าวว่าก็บอกไว้เด้ว่าสิมาอยู่
ดูจะหัวเก่าก็ได้เขาได้หัวเก่า
เก่าได้อยู่เนาะ ไล่เพิ่นก็บ่ทางให้เด้อ้ายเนาะเพราะว่าเฮาก็เคยทางให้เทื่อนึงแล้วก็ใช้งานประมาณอาทิตย์เดียวก็ บ่ผ่านบ่น้อยเนาะ ก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะ พื้นไผก็ คือเว้าแหละบ่ไล่เลยครับเพิ่นก็บ่เปลี่ยนให้เลย
เอามันช็อตก็จะได้มันช็อต
มันซ่อมแม่นมันซ่อมมันก็ซ่อมบ่ได้เนาะ มันใหม่ส่วนหลายมันบ่ดีเลยอ้ายแบบนั้นน่ะ
บดีคือเขานะ
มันเป็นรุ่นบ่ดีเนาะแม่นอยู่ โอ้ว่ะก็มีแต่ว่าใช้พื้นใช้โคมไปเนี่ยเนาะโอ้โคมที่ว่าแสนซื้อมาให้ตอนนั้นยังใช้ได้อยู่บ่
ยังได้
ยังได้อยู่เนาะ ไปหาก้านยังไงซุมื้อนี้
การปลาเลยขนม
ก้านปลาก้านปลาก้านกบก้านเขียดบ่
ขนมใส่
ก้านอยู่ไสเนาะ
โอ้ยเลย
อยู่ห้วย โดยโดยนี่ก็โอวัลตินเนาะช่วงกินเป็นยังบ่เนี่ยครับ
เป็น
บ่ <laughs> นี่ก็บ่เป็นเนาะว่าหยอกเพิ่นไปหน่อย
หาชื่อกินอยู่ได้มันหวานถุงหนึ่ง 3,000
<laughs> มีผู้ขายอยู่บ่อยู่บ้านนี่กะ ฮะ
นี่
มีอยู่เนาะ
ถุง 3,000
เนาะ ถุง 3,000 ผู้ อ๋อซองหนึ่งผู้ซองหนึ่ง 3,000 อยู่ได้โอวัลตินเนาะ <laughs> ไปจากจังไดก็พาบ่าวไปเบิ่งได้ปะ
เบิ่งนะ
ไปเบิ่งสวนเจ้าอยู่หาว่ามีหยังแน่
ไป เลย
ไปเนาะ <laughs> โอ้หนึ่งข้าวบ่นี่ อ๋อโต โอ้อายทวนๆเลยนี่เนาะ <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อคือหกแท้นี่ฮะมันคือบ่ทางแน่นี่ เฮ้อ อ๋อโต โอ้ เป็นป่าเป็นรอนมาแล้วนี่ มีแต่บักหนุ่มบักหญ้าเนาะ คือบ่ทางครับ
ถ้ามีข้าวแล้วก็ทาง
ถ้ามีข้าวหยังก็
ข้าวกินแล้วก็มาแต่หาชีแล้วก็ทาง
อ๋อคืออันนี้นะ
อันนี้ก็กกมัน
เจ้าบ่ได้คอยอยู่เฮือนบ่
เลย
เจ้าบ่ได้คอยอยู่เฮือนแหละมีแต่ไปก็ไป บ่มีเวลาถางบ่
เลย
มีอยู่บ่เป็นผ้าเป็นมีดพอได้มาถางนำมันนี่
มี
มีอยู่เนาะ
กับลาย
มีก็บ่หลาย
เลย
หัวสวนมันก็มีอยู่
อันนี้ก็มันกิน
มันยังหำนี่คือเป็นจังซี่นี่
มันจักพอหามาปลูก อันนี้ก็มัน
อ๋อ อ๋อมันต้นเนาะนี่เนาะ
เลย
โอ้หมกถั่วนี่ไผปลูกเจ้าว่าปลูกนี่
พอค่อยปลูกนี่ค่อยปลูกนี่
เอ อ
ตัวนี้
ตัวที่บ่าวซื้อได้มาให้นะบ่นี่นะ
เลย
แม่นบ่หมกข้อมะเขือ
นี่มา
เฮ้ย
อันนี้มะเขือนี่ นี่พอค่อยปิดกินเลยนี่ ปิดกิน
อ๋อโตพอหน่อยน้ำมันไผหำคืองามบ่แท้นี่
มันพระเจ้าชวนในนี่แหละ
โอ้โตคงสิได้หลายเนาะแต่ละปีเนาะ
เลยหากระปุกปีเดียว
หากระปลูกปีนี้บ่
เลย
เริ่มเจ้านี่ก็ปลูกได้คือกันเด้คันดูนี่
เลย
ปลูกมันเป็นราคาได้หำเอ้ย
กระปุกนี่แหละเขาชื่อเอานี่
ซื้อเอาบ่
เลย เอากระปุกก็กันนั่นนี่
ใช่
นี่มัน
แต่ว่ามันบ่งามเนาะเราต้องไถซะก่อนน่าจะงามเนาะ
เลย
นี่
รถไทยก็ มันยากบ่มีน้ำมันรถไทยเอ้ยน้องเองนั่นแหละ
อ๋อ บ่มีเนี่ยไถเนาะเลยปลูกบ่ได้เนาะหำเนาะ
เลย
โอ้โดย เป็นจะได้ดีใจว่าซื้อข้าวมาให้มื้อนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะดีใจทำได
ดีใจเลย
ดีใจดีรอนี่
เลย
<laughs> ไหนจังดอลืมบ่าวจ้ะนี่ ฮะ
ลืมแล้ว
เดี๋ยวไปว่าถามดู ฮะบ่าวซุ
ไปหาชีเลยกะบ่เคยอยู่เรือน
อ๋อบ่ค่อยได้อยู่เฮือนมีแต่ไปก็ไป
เลย
กะระวังน้ำเด้อไปขึ้นต้นไม้ต้นตอกกะเด้อ
แนมเบิ่งต่อเต้น
ย่านใดมันตอดนี่ตกคงไม่บ่คุ้มเลยหำเอ้ย
เชื่อนี่แหละไปหาชีมื้อวานนี้ ต่อไหลแล่น
<laughs> เสือแรงมันต่อไล่บ่
เลย
โอ้โดย
ไล่กะแนมเบิ่งหาเบิ่งหังมันเห็นเชย
อ๋อโดย
พอเอาเห็นหังมัน
<laughs>
เขาว่าหักไม้พริกจูด
เอาเลยบัดนี้มากินเฉย
กินเฉย
อิ่มท้องเฉยบัดนี้
หางมันช้ำนี่
เอ้ยโดยเนาะ โอเคอยากจะถามเด้อจังใดกะ ผู้ใดโอกาสหน้าถ้าว่ามีโอกาสเนาะว่าสิเข้ามาเยี่ยมยามทางไทยมาอีกเด้อ
เลย
จังใดกะเข้าก็คือกินได้โดนเติบอยู่ดอกเนาะ
เลย
อันเขาว่าเจ้ามีเวลาเข้าว่าก็ซื้อมาให้แล้วมีแต่ว่าให้เจ้าทางเนาะทางเลยเด้อหมอนมันหกเด้อ
เลย
นี่มังยุ่มบางอย่างแล้วมันนี่บ่โทษบ่ซังบ่ออกพลึกแท้อันนี้โอ้ โอ้ให้พ่อเจ้าทางเด้อนี่เด้อ
เลย
มันหกคำเว้ย เพราะว่ามันแปลเนี่ยเนาะ ผู้มันสิถ่วมเพื่อนเจ้าได้นี่หญ้านี่
เลย
<laughs> เออพอที่ช่วยเข้าได้บ่ว่าตาคนเนาะผู้ โอเคอย่างไรก็สบายดีเด้อหำเด้อสบายดีเด้อ
สวัสดี
โดยเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่แสนก็ได้มอบข้าวของเนาะให้กับทาง น้องทินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮามามื้อนี้ก็เฮือนชาลานแป้นเพิ่นก็ยังคือเก่าหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยังแน่นหนาดีคือเก่า ขาดตรงที่ว่าเพิ่นบ่มีข้าวกินนั่นแหละเนาะ ก็เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เฮือนเพิ่นก็ได้แต่ละมื้อแต่ละวันก็มีแต่ว่าไปหาขี้ส้มขี้ซีเนาะมาขายพอได้ซื้อข้าว ซื้อน้ำกินพอไปมื้อๆเพิ่นก็พ่อน้องเอ้ยถ้าว่าบ่ไปก็บ่มีข้าวกินเนาะ โอ้ยเพิ่นก็ดิ้นรนไปพ่อน้องเอ้ยเนาะไปจนว่าบ่มีเวลาอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะมีแต่ไปก็ไปเป็นหญ้าเป็นหยังก็ขึ้นเต็มอยู่พ่อน้องเอ้ยเนาะเดินเฮือนเดินซานเพิ่นนี่ก็ได้ เนาะจังใดก็โอ้ขอขอบคุณขอบใจเนาะทางแม่ยายกูดเพิ่นหลายหลายเนาะที่ได้ ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้อีก เนาะต้องกราบขอบคุญขอบคุณแม่ยายกูดหลายหลายขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะก็ดีอกดีใจหลายมื้อนี้ที่ทางน้องทินเพิ่นได้ รับความช่วยเหลืออีกเนาะ โดย ก็ยังเสียที่แต่ว่าเรื่องน้ำเพิ่นนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็โอ้ยบ่ได้ ใช้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ่แสนก็ทางให้ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละเนาะ ก็เฮาเข้ามาเบิ่ง ก็ใช้งานบ่ได้เพราะว่ามันหักเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมันหักแต่ก็เพิ่นแปลงเองนี่แหละเนาะ ก็โอเคซะเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อแสนมาโดยตลอดเนาะ และก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณหลายหลายเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดสุขสู่คนเนาะ บ่แสนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี